เอาแล้วเอาแล้ว เลย ตีเลย ตีเลยโอ้โหเก่งมานะ
คุยกันแล้ว
โอ้โห
ใหญ่ดาด
เด้อเด้อเด้อสุดยอด เก่งมาเห็นแล้วครับไซส์มีไซส์นะโอ้โห วันนี้เรามาเจอกันณเขื่อนแม่กวงอีกแล้วนะครับ นี่อันจะไปเที่ยวเหรออันจะไปเที่ยวเหรอ ถึงหมายแล้วครับผมตอนนี้ หมายสะพานแขวน2
จ้างเล็กทอด
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้มาพบมาเจอกันแล้วในวิถีวันหยุด By Aof like นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ณ เขื่อนแม่กวงนะครับ หมายสะพานแขวน2หมายไต๋เจ๋งนะครับผม นี่นะฮะพอดีตัวเล็กอยากมานั่งเรือเล่นนะครับ <laughs> เลยพามา ก็เลยหลวดมาจอมป่าตัวเลยนะ โอเคนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะฮะในช่องวิถีวันหยุด By Aof like นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาล่า นางฟ้ากันนะฮะแห่งเขื่อนแม่กวงแต่ตอนนี้น้ำมันเยอะมาก โอเคนะครับเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันก่อนครับ โปรเก่งกำลังผสมอาหาร นี่นะฮะตอนนี้โปรเก่งผสมอาหารเรียบร้อย นี่เป็นอาหารเหลือจากทริปที่แล้วนะฮะ จากทริปที่มากันตอนนั้น วัน
เดี๋ยวจะเอาป้อกัน
เมื่อเดือนแล้ว แล้วแต่เอาให้มันมีกลิ่นของมันหน่อยนะก็ได้ เป็นอาหารที่ยังใจบ่หมดนะฮะตอนนั้นเรายังใจหมดกันเถอะนะครับ
ถุงใส่
โอเคเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันก่อนครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมใส่เหยื่อของผมเสร็จละของโปรเก่งยังผมเสร็จเตอโปรเก่งเพื่อนเอามาลายในวันเนี้ยดูยังข้างก็ไม่ครับสองหลังนะครับ <laughs>
เดี๋ยวลงนักแน่เดี๋ยวไข่โคนหมด
<laughs> โอ้โหมีหลังน้อยนี่หนึ่งนะครับนี่2 3 4 5หลังครับของผมของโปรเก่งตอนนี้ที่ลง1 2 3 4 5 6นะฮะอยู่ที่ต้นไม้ให้ผมสองหลังนะฮะยังมาเอาออกแต่นะ นี่ ถ้าลงมดก็8หลังกันเลย ได้ละ โอเคครับเดี๋ยวผมจะขว้างละ ลุยลุย เรียบร้อยครับผม ลุ้นกันต่อไป กินข้าวอ่ะ
กินแล้ว
เฮ้เคาะสักหน่อยกัน
ไม่ไง พูดลืมมาอย่างพวกเหรอ ลืมพริกกระแดง
เนาะแปลงเป็นฮอมาแล้วลูก
ใช่
กินข้าวแล้วบ่มียังกับถ้าอยากกินตับมาปิ้งแกมเหล้า
ถามพ่อ
นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันจะเย็นเลย ก็น่าอยากให้กินกับกินนะ ตื่นเต้นเหรอ
ยังตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้น เต้นนะฮะ
อันเดียวเลิศเนอะ
เลยใส่เวทปอค่ะโดนด่านะ
นี่เหรอ ของโปรเก่งมาแล้วครับ โอ้ยังไปหาของผมมั้งอะ
เออ
ฮะ
ที่โคป่ะ โอ้
ติดหลังผมให้ด้วยกันนี่ไม่เลยหลัง
เออ ที่โคป่ะ
ฮะ
ที่โค เนี่ย ไม่แหกไก่เลยเนี่ย
มันหลากยาวไปหน่อยเหรอ แต่ โอ้
มันไม่ติดตัวเนี่ยตรงนี้
ของโปรเก่งติดครับวันนี้
แหกเลย
บ่มีใครติด
ตัวแรกก็ติดแล้วครับ
นี่อันนั่งอยู่นี่ลูก
เจ็บ
เวลาคือต้องเสียงหมอ
บอ
ลุ้นกันต่อไป โปรเก่งพลาดไป ทำไมมันไปนอนท่านน่ะ ไปคลื่นลมนี่ไปตีสะโดได้ยังไง
แรกก็หายอ่ะ
บ้างบ้างอ่ะ แล้วการจ้องฮะ ฮักกันเด้อ เอ้ยอะเอาแล้วครับ
ติดอย่างหู้นี่หว่า เนี่ย ติดนี่แหละ เนี่ย
ได้กี่ขอ
สอง กินแล้วมันติดอ่ะ
รอสักคำรอสักคำ
แม่นี่
สองครั้งแล้วครับของโบเก่ง งงเนี่ย
เป็นอย่างนี้นี่แหละ
รอกันวางให้ พลาดอีกแล้วครับผม
เครียดเลยเครียดเลย
ตัวที่สองก็ติดครับผมหลังเดิมครับ เอาแล้ว ไปเลย ไปเลย ดีเลยผมโเก่งมาแล้ว โอ้กินโม่งหั่นว่ะ ที่รอ
ต้องตามเรา
ติดหลังหั่นตัวนี้
ใหญ่ใหญ่ใหญ่น้อย
ฮะ
ใหญ่น้อย โอ้ มีปัว
เย็บหลังนี่เหรอ
เจ็บฮะเจ็บ
หลังนี่อยู่บนเลย
เออ
เอา
ที่มันใส่แขนใส่
เดี๋ยวผมเอาหลังนี้ให้ก่อน
โอ้โห
อันมาอันมา อันมา
อันนี้
รีบอะไรวะ
มัน ติดเลย ฮะ มันสิ งาน นี่ไงนั่นแหละ โอ้ คุยเต้
ติดมะ
นี่ติ๊กน่ะล่ำ
โอ้ยอย่างนั้น
มันมาเนี่ย ถ้ามาปาดหลังนี้ได้ยังไงวะ
นี่ลงไปนี่ เหี้ยเหี้ยเหี้ย เหี้ยใหญ่เว้ย
เฮ้ยอันนี้พี่มาแล้ว นี่รู้ งงไปเว้ยตรงนี้
อะไรทำไมไม่ดูเนี่ย
นี่ก็ไม่
กินกับเจแห้งรู้ป่ะ มาแห้งกำลุนนี่
มันตัวใหญ่แล้วมันตัวเดียวมันก็โผล่มาเนี่ย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว พี่นี่มันเดี๋ยว ผมเอาจุงมาอย่างเก่าเลยกันเลยกัน พี่ลากเข้ามาเลยเดี๋ยว รอมาออนนี่ เอา
นี่
โย่
นี่
คุยกันละ
กุ้งกาเงี้ยพอด้วย
มาแล้วครับผมมาแล้วของโปเกรง
โอ้ตัว 5 โลนะมึง จ้ะ ดีดัดดีดัดดีดัด โอ้
หมุนไปที่
เด็กกันเด้อเด็กกันเด้อ
เวียง เรียบร้อยครับผมตัวนี้ ของโปรเก่ง ปลาเพี้ย
จ้ะ
อันนี้เป็นยังไง
รุดยากรุดยาก
เก็ต โอ้โห มาแล้วครับตัวแรกหลังจากที่พลาดไป2ไม้นะครับ ตัวนี้มาแล้วครับ นี่ โอ
ใหญ่ดาด
้ เด้อเด้อเด้อสุดยอดเดี๋ยวถ่ายรูปนี่ก่อน มาแล้วครับท่านผู้ชมปลาเพี้ยครับตัวแรกปลากาดำนี่ของโปเก่งนะครับ หลังจากที่พลาดไป2ตัวนะครับท่านผู้ชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แต่ของ By Aof like นี่ของวิรธรยังไม่ได้เลยตอนเนี้ย
ปั้นอาหารงานไปอ่ะ ลุยเนี่ย เอาให้มันทุกคน เอออะไรเนาะ
ดูห้าห้าห้า
คือเนี่ย ตั้งหน่อยครับตั้งหน่อยละ ตั้งหน่อยละ แต่ ถ้าจะยกเนี่ยอะไรอยู่ ยกดีกว่าว่ะ
คนนี้
ยกดีกว่า
ของโปเก่งมาอีกแล้วครับ ของโปเก่งมาเห็นแล้วครับไซส์มีไซส์นะโอ้โหครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วครับเดี๋ยวเราจะทำกับข้าวกินก่อนนะฮะ ของผมยังมาลั่นสักตัวเลย โปเก่งลั่นคนเดียวเนี่ย 3-4 รอบ 5 รอบว่าง่ายมาเนี่ย
ว่าแล้วเจอสักใหญ่
ของโปเก่งได้ปลากาดำปลาเพี้ย1ตัวนะครับปลานิลเห็นตัวหนึ่งแล้วก็ติดต่อไป2ตัวนะครับ ของผมนี่ยังเหมือนลั่นเลยเนี่ยของผมรอรุ่นตอนบ่ายเอา ต้องใหญ่เหรอของโปเก่งอ่ะ <laughs> โอเคครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ตัวเองเดี๋ยวทำกับข้าวกินกันครับเราจะแกงผักกาดนะฮะ เตรียมน้ำพริกมาเรียบร้อยละ อันนี้แกงผักกาดใส่ไก่ ผักกาดนี่ ผู้เขียวหางดอก คือแม่ครัวจะทำกับข้าว <laughs> เปิดเลย แฮม โอเค น้ำพริกเขาต่ำมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ต่ำลูกบ้านมาดีกว่า เดี๋ยวเราจะคั่วพริกก่อน ถ้าปลาใหญ่กินของผมซิดเลยเด้อ ใส่ไก่เข้าไปครับ เขียวหางดอก ใส่ผักเข้าไป โอ้เก่งหอมเนอะเก่ง หอมเนอะ โอ้ วันนี้นี่พักนักหรือจีนเนอะแขวนใส่นะครับ โอ้ ซะ โรยบักแขวนเข้าไป หอม โอ้โห โอเคนี่หอมเพราะเห็นละปูนมันนะบักแควนนี่นะ ถ้า โอ้เขียวหางดอก โอเคครับเดี๋ยวเรากินข้าวครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมกินข้าวกันครับ เดี๋ยวกินข้าวกันตะกี้ปลากินพอดีโล่นมาคลิปติดสักคำ มา
เข้ากล่อง
แกงผักกาด ไก่
ได้ละ ชอบ
เข้าด้วยกันครับท่านผู้ชม กินผักกาดเนี่ย กินผักกาดกัน ผักกาดไหมอ่ะหวาน
ว่าหวานความดันนะเหรอ ไอ้เนี่ย
เดี๋ยวซื้อมาใหม่
จะให้เกียรตินะ
เอ้ยขาดไปเหีย ผม กินข้าวอิ่มแล้วรับดีกว่า <laughs> โอเคเดี๋ยวเราลุยตอนภาคบ่ายนะครับ ลุ้นกันนะฮะ ตอนนี้ผมต้องตามหาตัวให้เจอก่อนนะครับแต่กี้ของผม ฟีดบัตติดไปตัวหนึ่งเสียดาย กำลังจะกินข้าวพอดี ติดตามชมนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ 2:58 3 โมง มีเวลาแหม2 ชั่วโมงกว่า
แม่ แม่
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เวลา 4 โมงเย็นแล้วครับตอนนี้ผมขอเปลี่ยนเหยื่อแหมชุดหนึ่งนะครับตอนบ่ายมานี่เงียบขนาดครับ ผมโปเก่งปุ๊ด <laughs> ตอนบ่ายนี่เงียบครับผมเดี๋ยวมารอดูตอนเย็นนี่แหมสัก ตอนนี้มีเวลาแหมประมาณชั่วโมงกว่านะครับประมาณ 5:30เกือบ 6 โมงเนี่ยแต่อย่ามารับนะฮะท่านผู้ชม โอเคครับรอลุ้นกัน เพื่อจะได้แหมสักตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว
แม่
<laughs> โอเคครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยนะครับ
ขนมที่เธอกินเมื่อกี้
ออฟออฟออฟ ออฟมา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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปอวิ่งมา
โอ้ปลาอย่างนี้
ปลาเตี้ยยังไงค่ะ
ฮะ
สีมันแน่นไง
ขึ้นบนบนพี่
ไปเหี้ยไปเหี้ยไปเหี้ย
ดู
ไปเหี้ยไปเหี้ยไปเหี้ย
โอ้ยไปปุ่นเลย
โอ้ทำไมแรงมันเยอะจัง
ไปเหี้ยไปเหี้ย
โอ้ย
ไปเหี้ยไปเหี้ย ก้อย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 
มากินมากินมากิน
มาสองกล้องมาส่องกันด้วย
กำกล้องมาเฮือโป้เลยเหรอเดี๋ยวมันอยู่เวทก็ไม่ให้พี่
ก็เวทแหละต้องเวทอยู่แล้ว
ฮะ ปุ่นมันไปปุ่นเราพี่
ไปไหน
ปุ่นไปพี่
ตายไม่
ส่องเปิ้ลให้ตัว
จอกอย่างไงนะมาขำให้นะบัก
เฮ้ยมาพี่ มันไหวมาพี่
ไปชื่อมันขำอย่างไงนะ
ไม้แห้งข้างล่างนี่เหรอ หลังนี้หลังนี้ เฮ้ย รถ ไอ้ยังไงวะเนี่ย ตัวจะใจดิ
รถคันสีบอก
เฮ้ย
โอ้ปกี่แล้วดิ
ตายละตายละ โอ้โหผมที่พูดอย่างสักอย่างนี่ เอ้ยนี่ฮะนี่เว้ย
เหี้ยเว้ย แล้วคือ
เฮ้ย จะได้เงา
ละ
วันนี้วันค่ำกำลังเล่นมาเยอะนี่ เฮ้ยรุดไปฮะท่านผู้ชม เซ็งเลยอะเซ็งเลยอะ
เนี่ย
ว่าจะถึงฟังนี่แล้วอะ เสียดายอะ
กูเลยนะ
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วครับ เดี๋ยวสัก แป๊บหนึ่งไต่ก็คงจะมารับละ เดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บของเก็บอย่างแต่ว่าเบสยังเอาลงไว้ตรงนี้อยู่นะครับเดี๋ยวรอไต่ใกล้ๆมาก็เก็บเบสแต่จะเก็บของอย่างก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวรอแฮมสักแป๊บหนึ่งลุ้นอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ พลาดครับผมพลาดไปแล้ววันนี้ เสียใจ
จะไปให้ด้วยกะ
โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอเก็บเบ็ดนะครับตอนนี้ไต่มาละ ไต่เรือมาแล้วครับตอนนี้
หล่น นุ่งสะเด็นหน้ามาเปิดอ่ะ
ไปละ โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับทริปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ โปรเก่งเป็นพระเอกอย่างเดียววันนี้นะ <laughs> ปลาพี่อันหนึ่งนะครับปลานิลหนึ่งเข้าเป็น5เป็น6กรัมแล้วฮะ แต่ว่ารูดหมดเลยเฮาพลาดนะเฮาไปได้ตัว ไปละหมายสะพานแขวน2นะครับไต๋เจ๋งนะครับ โอเค
เราใจมาได้ตกรถอ่ะ
<laughs> โอเคนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยฮะในช่องวิถีวันหยุด by Aof like นะฮะ เดี๋ยวเพื่อจะมาพลาดคลิปต่อๆไปนะ ไปแล้วครับกลับบ้าน บ๊ายบายสวัสดี
เนี่ยห้าเขาบอกเขาว่า